โอ้ย ลืมบรรยายถ่ายทำ <laughs> เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ทั้งไกลทั้งไกลทั้งในสนามแล้วก็อยู่ทางบ้านครับผม
ตกใจอย่าตกใจ โอ้
ทีมอาโกเจอกับทีม อาจารย์ตู่ห่วยโอ้แม่นอาจารย์ตู่
พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่
กับทีมพ่อใหญ่เนาะ
เจอก็บอกทำงาน เราได้กินสมองงัวแล้วฉลาดนะ ไอ้จอยกินสมองงัวฉลาดแล้ว
อาโกอาจารย์ตู่ ป้าสง อาป้อมอาป้อมจะทีมไหนก่อน
ที่หัวใจไว้แล้ว
ทีมพ่อใหญ่เนาะอ๋อ
ย่างไว้แล้วกินเลย
<coughs> ทีมอาโกขึ้นมากัน นะลูก
ที่สองเอ้ากินบ่
ลูกสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนครับป๋าสง แต่ทีมอาป้อมส่งป๋าเหลิมขึ้นมาตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ตบโอ้โห เก็บปวดรวดร้าวผิดมีที่ไหนครับผิดมีที่ไหน มือนี้แม่นเว้ยป๋ามือนี้ <laughs> แม่นคือเก่าครับคนเคยแม่น เอ้า ทีมมาโกขึ้นมากับบ่เปลี่ยน ทีมอาโกลูกเบิดมือแล้วครับพี่น้อง ได้ในสนามหนึ่งแต้มเอา
เดียวที่สอง
อาป้อมจะตีเพื่อรับสอง ลูกข้ามืออีกสามลูกที่ว่าป้อม จะตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม ปังบ่เฮ็ดให้ผิดหวังสำหน้าบ้านนี่สองได้แต่มือว่าน อ้าว
นี่แม่ดา
อ้าวลูกที่สามมาแล้วครับผม กันบ่ได้ซี่ซ้ำนี่ไปขี่ฟางเล่าวเด้ออาป้อม อ้าว ทีมอาป้อมรับไปสี่แต้มอีกแล้วครับ ล่างแรกครับ ไผมาเล่นสนามนี่ล่างแรกต้องได้สี่ครับผม <laughs> เนาะ สามอันคู่ละล่างแรกได้สี่ตลอด มักสี่แท้เนาะ
ไม่กลัวเหนื่อยเด้อ
<laughs> ทีมอาป้อมครับรับไป4แต้มครับผม สกอร์กันเป็น4-0ครับส่งพ่อใหญ่ขึ้นไปคุมโซนก่อน1ลูก
ไม่กลัวเหนื่อยใช่ไหม
แทบจะกอดแกนครับผม
ไม่กลัวเหนื่อยเอาตีเว้ย
แต่อาโกก็ขึ้นสู้คือกันเปลี่ยนบ่ล่ะเปลี่ยนเพิ่นว่า แต่ทีมอาป้อมครับบ่ขึ้นแล้วครับส่ง ปลาเลิงขึ้นไปตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2ปังโอ้โหผิดมีที่ไหนครับ ผิดมีที่ไหน <laughs> อาจารย์ตู่ยังพอได้ออกอาวุธนะครับ เอาขันเปลี่ยนอีกก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดเอ้า เก่งเว้ยมือทีมอากู ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผม รับไป1แต้มในสนาม เริ่มต้องตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2ปังโอ้โห อยู่สนิทติดทนนานสลับสีสวีวันรับไป2แต้มในสนาม <coughs> โอ้โห อย่าบอกได้ว่า2เกมจบนี่
โอ้ยมันสุยหลายหัว
โอ้โหก็แม่นปัน <laughs> บ่ได้ติด โอ้ยขลาดขึ้นไปน้ำงามแล้วเอามีโอกาสจบครับล่างนี่ ขึ้นอยู่กับอาจารย์ตู่สิจังได อ้าวสงสัยคงสวัสดีแล้วครับ สองล่างเกมครับลักษณะแบบนี้ เอาได้2แต้มละ สองเข้าอีกแต้มเดียวเกม เอาบ่ตีบ่ มันห่างบ่ อีคนเลี้ยงช้างได้บ่ <laughs> อีเด้ออีเด้อ มาเกมบ่ครับ อ้าว สิปิดเกมได้บ่หรือว่าสิปล่อยเสือเข้าป่า เอาเบิ่งกันครับผมผู้หนึ่งทีมหนึ่งว่าเกมอีกทีมหนึ่งว่าบ่เกม สองล่างเกมบ่ครับ
มันเลยไปนู่นมันไม่ได้
ลูกนี้ได้นะ ตัวนี้เลยกลางแก่นนั่นเนี่ย
32 ครึ่ง
32 ครึ่งเลย
32 ครึ่ง
32 ครึ่งเลยกลางแก่น
เอาเบิ่งบาดนี่
มันมางี้นะ
ไปทางนู้นครับ ไปข้างหลัง ตัวนี้กลางแก่นพอดีเลย
หากรรมการกลางไปวัดสิครับ
ลูกเลยได้สิ ลูกเลยได้
กรรมการกลางไปวัดเลยครับ
ลูกเลย
ได้ ลูกเลยได้
ได้ วัดพอดี
ผู้หมวดเอ้ย ไปตัดสินให้เพิ่นแน่นั่น <laughs> ไปตัดสินให้เพิ่นแน่นั่น เพิ่นอันนั้น
32 แม่นบ่ 32 ครึ่งแม่นบ่
32 ครึ่ง
ลูกนี้ไก่
อันนี้ 32 ครึ่งกลางแก่น อันนี้ 32 เลยกลางแก่น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เอา
ได้ ตกแก่น
ขอแค่โดนนิดเดียวก็เกมแล้วครับผม
เตะ
อ้าว เกมครับผม เกมบ่ อ้าว สาม ทีมอาป้อมเอาชนะทีมอาโก๋ไปด้วยสกอร์ 7-0 ครับ คู่นี้ออกศูนย์ครับผม <laughs> โอ้ คักหลายครับผม สองเกมถ่าย เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกครับผม สวัสดีครับ